ตั้งแต่ต้นปีมานี่ยังบ่ได้บอกคืองวดแรกคือ
บ่เพิ่งมาบอก
มาบอกงวดแรกคืออยู่วัดปูไทย
จ้า แมน
งาน
งานศพกูแมน
พระราชทานเพลิงศพ ปูไทยเนาะ
จ้า
มาบอกวันนั้นก็คืองวดนี้งวดที่สองสำหรับปีนี้
แมนค่ะ
นอกนั้นที่ว่าเรื่องเลขเลย
จ้า
โอ้เอาได้รุ่นละได้รุ่นละให้ว่างวดนี้อันนี้งวดนี้งวดที่สองเพราะว่ายังบ่ดังหลายกันดังหลายมันสิไปไล่ไหม
จ้า สวัสดีครับเร็วสวัสดีค่ะ
ตามหาโตจนเจอเนาะหลังจากไปปล่อยหวยอยู่วัดปูไทยถือกให้ว่าถือกมาหลายงวดเลยบอกเลขว่าที่จักขวบอะไรนี่
อัน2 ขวบ 8 เดือนจ้ะ
2 ขวบ 8 เดือนนะครับ28ก็อย่าลืมนะครับงวดนี้ครับ งวดนี้บอกไปเลขนะเอา
บอกต้องวดแล้วจ้ะ
เว้าแล้วบอกอยู่วัดปูไทยแกบอกลักษณะไหนคือเป็นอย่างคนคือได้โชคได้ใช้น้ำไหล
อันอยู่วัดปูไทยบ่อันเพิ่นสิเผาวันที่2มันบ่แล้ววันที่1แกก็นั่งเล่นขีดเส้นเล่นอยู่ตามปกติของแกล่ะ
ครับ
แกก็เว้ามา42 42สั่นบัดนี้ไทบ้านเขาเจ้ามาได้ยินเขาเจ้าเลยว่าเอาเด็กน้อยบอกเลขว่าสั่น
ครับ
บัดนี้เพิ่นได้ยินปุ๊บคนขายลอตเตอรี่ก็อยู่หั่น
บ่
อืม
บัดนี้แกก็เลยไปหยิบเอาเลย42 2ใบมีเท่านั้นพร้อมในแผงน่ะบัดนี้ผู้อื่นบอกหยิบตัวได้แกก็บ่เอาไม่มีเขาเอาไปหมดแล้วว่าสั่น
บ่
หมายถึงไผก็บ่เอา
หมายถึงแกนี่บ่เลือกให้ไผเลยเพราะว่า42เขาเอาไปเบิด้แล้ว
โอ อืม
บัดนี้เพิ่นก็ได้ถามว่า42ออกไหมลูกออก
อืม
ออกจริงๆออกแล้วว่าสั่นเข้าไปหมดแล้วในนี้ไม่มีว่าสั่นมันเครียดให้ฮอดแม่ว่าแม่บ่ซื้อ
โอ้ บ่
อ๋อ
บาดนี้แม่เลยมาซื้อ2ใบงวดรุ่นมาอันงวดต่อกันล่ะในมือรุ่นมาเลยไปซื้อ42กับเจ้าใหม่
อืม
ครับ
โอ้
แกก็สบายใจแล้วเว้า42อยู่เบิดมือวันที่2น่ะมือเลขสิออกน่ะ
ว่าสิ
42 42 42อยู่หั่นน่ะ
ว่าอยู่เบิดมือเลย
จ้าเมื่อวันที่2น่ะเลขสิออก
ไม่สร้างว่าจะได้กินข้าวบ่เนาะบัดนี้น้อยๆนี่
เว้ามือเลขออกบ่
แกให้ จ้า
แกบอกนะ
ก่อนมือเลขออกวันที่1แม่นบ่วันที่ 1ก็เว้าวันที่2มาก็ซ้ำอยู่ตัวเก่า
ครับ อ๋อ
โอ
ตัวเก่า
้
ยุ่งเสียล่ะ
42 42 เนี่ยติ
จ้าจ้า
อันนี้คือ42นี่คืองวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วคือบอกอยู่วัดปูไทยคือปูไทยเพิ่นมรณภาพ
งวดที่แล้วแม่น จ้า จ้า
เนาะ
จ้า
ในงานที่ไปเผาศพเพิ่นแม่นบ่
จ้า
ก็เลยเว้าแต่ว่าก่อนหน้านี้ไปนี่น้องเคยบอกเลขบอกหวยเทียบ่บอกบ่
บอกถูกมาทั้งปีเลยปีกายปี64ถูกแทบทุกงวดถือทั้งบนทั้งล่างกับมี
ปีกาย
จ้าแต่ว่าบ่ให้ไผมาทำ
อืม
YouTube ไปซื้อบ่ทายท้ำบอกอยู่เรื่อย
โอ ให้ทายเนี่ย จังหวะมันเป็นความ
ไทบ้านจนว่าเว้ยสิไปบอกเจ้าน่ะมาเฮ็ดไอ้พันบอกไอ้พันมาเฮ็ด
เออ เอาจังไดกะให้ถือว่าคันสมมุติว่าน้องให้ถือเนาะก็ถือว่า
แต่ว่า
แบ่งโชคแบ่งชัยให้ FC ทั่วโลกเนี่ยให้เปิ้นมีได้โอกาสมีโชคมีชัยนำ
จ้า จ้า
เนาะก็ เดี๋ยวเพิ่นถือเพิ่นหยังเพิ่นก็โอ้ยเพิ่นใจดีคือหยังตัว FC
จ้ามีฮอดอัน
เพิ่นขอเบอร์ฟ้าวโทรมาเร็วกว่าเสียงผู้แล้วเว้าแล้วก็ได้
มีฮอดรูปถ่ายไว้
เออ
น้องอีหยังก่อนเนาะน้องนะโมบัดนี้
พุ่นตัว น้องพุทโธ
น้องพุทโธ
พุทโธเนี่ยโอ้ขอยสิว่าแต่นะโม
พุทโธมาก่อนดิต้องพุทโธมาก่อนดิอันดับแรกดิ
แม่น
พุทโธนะครับนี่คือน้องพุทโธนะครับ
นะโมพุทโธ พอถือปั๊บน่ะในงานปูไทยเขาเจ้าก็ลังมาให้เงินให้ของให้หยังแกเลยในมือนั่นเลยดิ
บ่เอา ให้มื้อนั้นออกมาบายก็เจ้าก็ให้
จ้า แม่น
โอ้
ลังมาหาเลยเพราะว่าแม่นี่ก็ไปซอยงานไปเป็นแม่ครัวอยู่ในครัวงานวัดปูไทย
ได้ข่าวอยู่สินี่ได้ข่าวว่ามีเด็กน้อยมาบอกเลขอยู่นี่เจ้าคือบ่ไปไทยเนี่ยว่าซั่นแม่นผู้ได้ว่าซั่นดอก
เขาเจ้าก็ทายถ้ำกันอยู่ผู้เพิ่นทายเพิ่นก็ทายอยู่ในหั่นน่ะเพิ่นให้มาตกแรงมาเลขออกปั๊บแล่นหาน้องพุทโธเลย
โอ้ บ่42
จ้าเอาเงินมาให้
โอ้ เอาโอเคครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีเมื่อนี้แม่น้องพุทโธเนี่ย ได้ให้สัมภาษณ์เนาะ
ครับ
ก็ถือว่ายังปั่นแนวทางกันไป แต่ว่าสำหรับงวดนี้นี่น้องพุทโธอันนั้นไปน้องพุทโธฝันไปโอ้น้องพุทโธบอกไป
เพิ่น น้องพุทโธบอกแล้วบอกแต่อยู่ในวัดพุ่นน่ะเพราะว่าหลังจากงานเสร็จทั้งนี้ก็ซอยงานเก็บงานจนแล้วแม่นบ่
บ่
ครับ
เพิ่นนี่ก็บอกงานเมื่อนั้นสิไปบวงสรวงอีกบ้านหนึงเด้
อืม
ไปทำบุญบวงสรวงให้เจ้าที่เจ้าทางอีกบ้านหนึง
ครับ
ครับครับ
ก็เลยเพิ่นนี่ก็มื้อนั้นก็ให้เลขเลย43 43ว่าซั่น
อื ม
เพิ่นเว้าอยู่ไหมครับเว้าอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆบ่
เพิ่นสิเล่นของแกเองเพิ่นสิเว้าของมาเองอย่าถามคนผู้นี้อย่าถามถ้าถามไม่บอก
อืมต้องมาถาม
เนาะโอ
จ้ะถ้าถามไม่บอกบอกก็ไม่ถูก
้ บ่
โอ้
จ้ะปล่อยแกเว้าไปเองเลย
โอ้แกว่าแล้วแกว่าตัวใดก่อน
จ้ะ นี่43
โอ้ว่า43เนี่ย
จ้ะ
ว่าตั้งแต่พุ่นบ่ว่าตั้งแต่ไอ้หลังเลขออกพุ่นน่ะ
จ้ะ จ้ะตั้งแต่เมื่อไปซื้อเลขเมื่อวันนั้นที่ใดซองเมื่อบ่นอซื้อเลขมาบอกให้ไปหยิบลอตเตอรี่ให้42
อืม
43มีตั้งหลายใบหนูหยิบเอาตัวไหนก็หยิบ43เอาใบนี้มาสั่น
โอ
ให้แม่แล้วนะสั่นหยิบลอตเตอรี่ให้แม่ใบนี้นะ
้
ยิบ43ให้พร้อมโอ
จ้ะ
หยิบ 43ให้
้
ให้แม่แล้วนะว่าสั่นหยิบใส่กระเป๋าเลย
มา อืม
พุทโธเลขออกตัวไหน
มี
อืมลอตเตอรี่ก็ยังซื้อไว้อยู่
ลูก
ซื้อให้เนี่ย
ป้าโต้นี่ครับยื
แกหยิบให้แม่เลยเนี่ย
นยันความโปร่งใสครับหยิบให้แม่จริงๆด้วยนะฮะ
หยิบให้เลยนี่ใบนี้
เลขทั้งหมดนะฮะมี542043ครับพ่อพี่น้องครับ
เอ้าแล้ววันนี้แกรู้จักตัวเลขแล้วบ่
ยัง
เอาแกคือหยิบถือตัว43ตัวแกเว้า
ให้แม่แล้วนะว่าสั่น
เอามันเป็นความบังเอิญเด็กมีเส้นนะครับเด็กมันมีเส้น
ขนาด 42น่ะแม่บ่เอามันก็ยังเครียดให้แม่ว่าแม่บ่ซื้อ 42เนาะ
อื
พุทโธตัวนี้ออกไหมลูก
ม
โอ้เดี๋ยวนะครับผมซูมไกลๆนะเอาถือไว้นะ
43 ออกไหม
อืมอืมอืม
ถือไว้อันนิ่งๆเด้อนิ่งๆ
เว้าซื่อๆว่าเนี่ยไอ้แม่น้องพุทโธนี่นะก็คือเป็นสายบุญเพื่อนมักไปเฮ็ดบุญน้ำวัดน้ำว่าไปหันไปนี่ตลอดนะครับมันก็แปลบ่แม่นเรื่องแปลกหรอกที่ลูกสิให้โชคให้ชัยเนาะ
ครับแมนแมนแมน
อืม
แล้วก็บีบเอ็นจับเส้นให้พวกแม่ชีแม่ขาวความดิ
ครับ
ข้าเจ้าก็เศร้าน้ำข้าเจ้าก็เลยบอกปากตบปากไปเป็นสาย้บุญของเฮาน้ำอะนะ
อืม โอ ดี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 เฮาก็เฮ็ดไว้หั่นล่ะ
เพิ่นก็เศร้าจังซี่นะ
ครับ
เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไว้หั่นล่ะอันนี้ก็ถือว่าบอกบุญคือกันนี่
ก็
จ้าแม่น
แต่ว่าหังเป็นน้องนโมน้อง
น้องพุ
น้องพุทโธ
พุทโธนี่
ทโธ
น้องพุทโธนี่เป็นบอกบุญ
จ้า
ครับ
ก็ได้น้ำกันนั่นล่ะได้ทั้งครอบครัวน่ะได้ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกนั่นล่ะ
ยกโป้ดิเยี่ยม
สมมติว่าเลขออกตัวนี้ดิ
เยี่ยมที่ลูกเยี่ยมเยี่ยมหน่อยเยี่ยมเยี่ยม
เนาะ อืม นี่ครับ
เยี่ยมยกโป้สวยๆยกโป้สวยๆเยี่ยม
เออ เออ โอ้
พุทโธพุทโธ
บ่เด้อบ่ซ่อนบ่ไห้บ่แอว
บ่เรียนตาม
โอ้คือดีแท้
พุทโธอยากได้อะไรนะอยากได้หยังเกาะเวลาอยากได้รถหยังเกาะวังนึงน่ะ
ปกติ แม่แล้วนะซุ่มนั้นได้เบิดแล้วแม่โครถดำรถยังบ่ค่อยเว้าดอกโดนๆสิเว้าออกมาเป็นเลขปีกายถือเครื่องบนเครื่องล่างหลายงวดต่อกัน
บ่ใครเว้าเด้เนาะ บ่ใครเว้า อืม
เว้าสู่ฟังแหน่บวชแล้วเด้นั่น
พร้อม บ่ตายย้อนเพิ่นนี่แล้วเพิ่นก็
ฮะ
บวชเป็นเณรแล้วนั่น
จับบวชเป็นอันนี้แล้ว
บวชแล้วคุณ
ครับ
บวช
จ้า
มาคนบวช
แล้ว
โอ
บวช
บวชแต่
้
แล้ว
อายุปีกว่าๆพุ่น
ปีกว่าๆเขาเจ้าจับบวชแล้ว
บวชแนวใดเนาะนี่ฮะบวชจังได
บวช
บวชจัง
เด็กน้อย
เณรบวช
บวชเป็นเณร
ไหนค่ะ
ห่มผ้าเหลือง
บวชห่ม
โอ
นี่แหล้วเนาะ
ผ้าเหลืองให้
้บวชเป็นเณรแล้ว
จ้า
เอ้า
ตั้งแต่ปีกว่าๆนี่ให้บวชแล้ว
แม่น
เป็นยังไงคือได้ไปบวชแต่ปี
อืม
เอาก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นก็เป็นลูกศิษย์
กว่าๆความเป็นไป
มัน
ปู่ไทยมันบ่ไปลึงไปแกนพี่น้องเบิดบ้านวัด
อ่า
คนเกี่ยวแต่กับวันพระ
ดงไร่น่ะ
ครับ
เกิดก็เกิดวันพระ
บ้านนี้แกเกิดก็เกิด
อ่
15 ค่ำเป็น
วันพระ
า
วันศาสตร์จีน
จังซี่นะ
อ่า
ก็เป็นคนมีอันนี้ก้นหอยของแกนี่ถ้าบัวผมยาวนี่เป็นก้นหอยเลยดิ
เบิดแล้ว
โอ
เวียนก้นหอย้คือพระพุทธน่ะ
อืม
ครับ
ให้ถือมาตลอดเลย
ให้โชคให้ชัย
แต่
จ้าบ่ตายย้อนแก
ว่าเลขวิ่งกับพ่อพุทโธก็ให้เด้อได้คือกันได้4ตัวเดียวโคโล
ก็นี่นะ
งวดนี้บ่
แน่นงวดนี้ล่ะ
โอ้ให้วิ่งพร้อมให้วิ่งสี่
ให้วิ่ง 4
พ่อพุทโธ
ตัวเดียวเลย
เอาได้ แก้เว้าเองบ่เฮาถามว่าเด็กวิ่งตัวไหนลูกท่านที่
อันนี้เลขของพ่อฝัน
โอ้พ่อพุทโธ
พ่อพุทโธฝัน
โอ้พ่อของพุทโธเนาะเอา
ให้วิ่ง4
ให้วิ่งสี่
งวดว่างหันก็ให้9แต่พุทโธให้42แต่พ่อให้ 9
อืม อืมอืม โอ้เลขมันมีบนมีล่างมันมีโอกาส
วิ่งสี่
แน่น
เปลี่ยนไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
จ้าแม่น
4ตัวเดียว
อืม
ว่าต้องอันนี้
โอ้ 42 เรามา43
แม่นมัน
อืม
เนาะ
ก็อาจจะเป็นไปได้แม่นบ่ล่ะ
เอ้าตอนนั้น 18แล้วก็19
อืม
แล้วก็มา90จ้ะ
โอ้
บ้านนี้นี่
พุทโธนี่บอกเลขถูกตั้งแต่ตอนที่ออกเลข11
โอ้ตั้งแต่เลขงวด 11
แม่นงวดหนึ่งมาตลอดเลยให้มา
แน่นงวด 11
บ่
ตลอดจ้า
งวด 11 เขาบอกเพราะท่านเป็นเขาใส่
กะ
ใส่มือเฮ็ด
ภาษามือเขายกสองนิ้วจัง
โอ้
เอา
ให้
ครับ
ให้มาแต่ว่า
ยังเสีย
ให้ภาษามือ
มันเป็น
ลังงวดก็ให้ลังงวดก็บ่ให้บ่เฮ้อ
เอา
นั่นไป
บอกว่าเป็นเอาโทรศัพท์ให้แม่นี่
อ่า
เขาบอกเพราะท่านเป็นนะ
ว่าวันเป็น
เอาโทรศัพท์ให้แม่น่ะ422งวดนั้นมันออก 22ลางงวดเจ้าไปวัดอั
อืม อ่าอ่า
คุณแน่
นกุดแฮไปพ่อข่อยได้ 19แม่นบ่ข่อยได้ 419ข่อยได้บนบัดนี้เพิ่นนี่ให้
อ่าอ่าอ่า อืม
ค่อยตามมึงค่อย
422ข่อย
อ่า
ตามมึง
ก็ซื้อมาตัดเหรียญแม่นบ่ถือทั้งบนทั้งล่างอันเดียว
เอิ้นเขาเสี่ยงน้อยเน้นพุทโธเด้อ
เออเน้นพุทโธเนาะเสียง
ก็ได้
ครับเน้นพุทโธ
เสี่ยงน้อยเสี่ยงน้อย
พุทโธ โอ้อันนี้
หน้าบุญมีวาสนาได้ร่วมกัน
เอามันบ่แน่นอนดอก
ช่วยกัน ถ้าน้องได้ให้โชคให้ลาภเนาะ
อืมอืม แม่นแม่น
โชคมีชัย
ลูกศิษย์ปู่ไทยวัน
แม่นแม่น
น้ำกัน
ดงไล่ว่าซั่นผู้เพิ่นเสียไปแล้ว
อืมอืม แล้ววันนี้หลังจากที่
สำล้าน
หยิบลอตเตอรี่ให้น้องแล้วเนาะหมายถึงว่าหยิบ 43ของงวดนี้แล้วนะ
ไหนโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อย ไหนโชว์ให้แม่ดูหน่อย
หลังจากหันมามีอีหยังมา เป็นสัมผัสเฮาบ่ว่าเฮาสิเป็นตะถือบ่เลขตัวนี้หรือว่าเฮาฝันบ่อีหยังจังไดจังซี่
บ่มีเขาให้แล้วให้เลย
เขาให้แล้วเขาก็ให้เลยเป็นเพื่อ
หมายถึงตัวเฮาพ่อแม่นี่นะฝันบ่
พ่อแม่น่ะ
บ่มี
ก็ฝันดีเป็นปกติธรรมดา
โอ
พ่อแม่ทั้
อยู่แล้ว
้
บ่เป็นหยัง
งธรรมะบ่มีหยังดอก
โอ
กันสิได้ก็ได้ของมันเองบ่ได้เป็นหยัง
้ อืม
ส่วนมากจะเข้าบนด้วยซ้ำไปบุเลขแกที่ให้มาแต่ละครั้งนะ
โอ้โดยส่วนมากเลขที่ให้นี่มักสิเข้าบน
จ้า แม่น
ที่น้องบอกนี่เนาะ
จ้า บ่ค่อยเข้าล่าง บอกจังซี่ล่ะ
น่าสนใจมากๆเนาะ
น่าสนใจครับ
อันนี้คือเป็นคลิปแรกที่ไทยทำหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็คือมีพยานหลักฐานว่าที่วัดปู่ไทยนี่มีพยานหลักฐานว่าน้องบอก
ครับ
งวดวังหนึ่งนี่42นี่ถูกจริง
ครับ
แม่น
งวดนี้เฮาก็เลยมาตามต่ออากาคือก็จังใดก็ขอบบุญขอบคุณสำหรับแม่น้องพุทโธ
จ้ะ
เนาะที่ให้ไทยทำมื้อนี้บอกบุญเนาะ บอกโชคบอกลาภ FC บ่ว่าที่อยู่ในไทยหรือบ่ว่าที่อยู่ต่างประเทศอีหยังแล้วแต่
ครับ ทางไกลทางไกลเนาะ
สุหม่องสุบอนนั่นล่ะเนาะ
ครับ
เอา
นี่ละใบ
เพื่อที่ชัดเจนเนาะสำหรับตัวเลขนะครับขอท้ายใกล้ๆนะขอโชว์ใกล้ๆนะครับ
ให้แม่แล้วนะ
ขอโชว์ลอตเตอรี่ใกล้ๆนะครับ
เอาค่ะ
ใกล้ๆหน้าจอนี่นี่
เอาเลยค่ะ
นี่บ่ครับยิบงวดละใบนี่บ่
FC
แม่นค่ะ
ขยับมั่งพี่นิดนึงครับเอาอยู่ซีเดอร์บันเนอะเดี๋ยวจะจุ่ม FC
ใบนี้แก้ให้ ต่างเทียดิกูเทียแกบ่หยิบให้นี่เทียนี่แกหยิบให้แล้วแกใส่กระเป๋าให้แม่แล้วนะ
ครับ
เขาพูดอย่างนี้นะให้แม่แล้วนะ
ให้โชคแม่แล้วประมาณนี้เนาะ
ครับ
ให้แม่แล้วนะใส่กระเป๋าเลย
ครับหยิบให้แล้วก็ใส่กระเป๋าให้แม่บอกว่าให้แม่แล้ว
ใส่กระเป๋าเลยจ้าก็ให้
ให้แม่แล้วนะโอ
เป็นจังบุญแน่แค่ยังวะ
้ เป็นจังบุญรางวัลที่หนึ่งเศรษฐีใหม่งวดประจำวันที่ที่ว่านี่เนาะ
แม่น พี่จ้า
ก็เฮ่รถแหละเดี๋ยวแต่ว่าข่อยกะจี
แม่น
แม่ยัง
พอดีละข่อยจีมาร่วมฉลองน้ำอยู่
เอาตอนอยู่วัดกุดแห่น่ะงวดซื้อ22กับมีผู้ไทยทำ FC อยู่เด้ แต่ว่าเลข22มันบ่มีแต่ว่าบอกเพิ่นอยู่ว่า22แกให้22
โอเคค่ะ
จ้า นี่ล่ะ
เอา
กันได้กับม่วนกันละเฮาทำบุญ
จังใดก็ชัดเจนเนาะจะได้คลิปนี้ก็ขอบคุณ
แม่
แม่น้องพุทโธเนาะ
จ้า
พุทโธมากๆนะครับอาจารย์ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีโอกาสพบกันใหม่เนาะเฮาหาถึง
พี่น้องก็คือสิได้เบิ่งที่ชมกันนะครับ เลขน้องพุทโธเพิ่นก็ให้มาถึงว่าที่ต่อกันหลายงวดปีนี้ปีกายมา แล้วงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้42ตัวเดียวเนาะครับบอก แม่ซื้อให้แม่ซื้อให้แม่จับให้ เอางวดนี้เพิ่นก็บอกแล้วตั้งแต่ต่องวดมาเนาะครับต่องวดมาเด้อ เลข43ส่วนพ่อเพิ่นก็ มัก4เพิ่นก็วิ่ง4นะครับ เพราะฉะนั้นกับพี่น้องมีโอกาสจบได้เลยครับเด้อหรือว่ากดไลค์กดแชร์ไว้กดแคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับพงษ์พารวยได้นำเสนอพี่น้อง FC ได้เบิ่งชมกัน กราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงษ์พารวยครับหวังว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ครับ พอได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเด้อเพื่อ ลงคลิปไปก็จะได้รู้จักกันรถครับ เพราะฉะนั้นก็กราบขอบคุณหลายๆให้พี่น้องมีโชคมีลาภ ทุกท่านทุกคนนำรวยๆตัวหน้าตัวตาเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับเอาไว้คลิปหน้ามาพอกันไหมครับกราบสวัสดีครับ